คุณผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงอำเภอพิมายเราก็จะนึกถึงปราสาทหินพิมาย
ค่ะ
นะครับแต่อำเภอพิมายนั้นนอกจากปราสาทหินพิมายแล้วยังมีอุทยานไทรงามแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ภาคเอกชนได้สนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์ อุทยานไทรงามให้เกิดความสวยงามมากขึ้นก็ทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมงานแล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกครับคุณผู้ชมทำให้รากของต้นไทรได้แผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นสวยงามเลยทีเดียวครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอพิมายนะครับเป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่อุทยานไทรงามในเขตเทศบาลตำบลพิมายมีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างพากันมาเที่ยวชมความสวยงามของต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นจำนวนมากเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนครับทำให้ต้นไทรงามแผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นสวยงามครับ
โดยอุทยานไทรงามนะคะก็อยู่ในพื้นที่บริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 25,000 ตารางฟุตนะคะก็เป็นพืชยืนต้นชนิดหนึ่งมีชื่อพื้นเมืองว่าไทรย้อยนะคะจากการศึกษาก็พบว่าไทรงามแห่งนี้เจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงามากมาเป็นเวลากว่า 350 ปีแล้วนะคะโดยไทรงามก็เริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงนับตั้งแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินี ในรัชกาลที่ 5 นะคะได้เสด็จประพาสเมืองพิมายเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2454 และได้พระราชทานนามสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ว่าไทรงามค่ะ
สาเหตุที่พระราชทานนามว่าไทรงามก็เนื่องจาก เป็นนามที่อันไพเราะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไทรงามยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าประทับใจกับความสวยงามของรากไทรที่พันกระวัดรัดเกี่ยวกันอย่างซับซ้อนประสานกันเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์เชื่อมต่อกันคล้ายโครงข่ายของใยแมงมุมนะครับผลงานสร้างสรรค์จากความเป็นธรรมชาติล้วนๆนี่คือสาเหตุที่นำมาสู่การตั้งว่าไทรงามนะครับก็เนื่องจากธรรมชาติได้สรรสร้างขึ้นมานอกจากนี้กิ่งก้านของไทรงามบางส่วนแปรเปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับนักท่องเที่ยวชมทัศนียภาพริมน้ำให้บรรยากาศความเงียบสงบส่วนตัวในบริเวณพื้นที่ของไทรงามนั้นโดยพบว่าในช่วงของฤดูฝนต้นของไทรงามได้แตกใบอ่อนเขียวขจีรากของต้นไทรงามได้แผ่กิ่งก้านสาขาสวยงามครับ
ค่ะก็มีภาคเอกชนที่มาร่วมบริจาคเงินด้วยนะคะจำนวน 300,000 บาทในการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในอุทยานไทรงามด้วยการปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมค่ะสร้างจุดถ่ายรูปนะคะให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ในแต่ละวันมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะเดินทางมาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติขออภัยค่ะอุทยานไทรงามกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ